ราคาดีมาก ฮัลโหลทุกคน คลิป unbox กลับมาแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าเราช้อปปิ้งเยอะมาก ซื้อของไปเยอะมาก เสื้อกางเกง เครื่องประดับ ของแต่งบ้านก็มีอีกแล้ว คิดว่าวันนี้น่าจะมีของมาแกะให้ดูเยอะเลยแหละทุกคน โอเค เริ่มเลยนะคะ ชิ้นแรกของคลิปนี้เป็นตัวที่เราใส่อยู่นี้เลยละกัน เป็นเสื้อไหมพรม เสื้อคาร์ดิแกนที่มีกระดุมด้านหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้ผ้าจะมีความหนานิดนึง แต่ว่าผ้าเขาไม่คันนะทุกคน ก็คือสามารถใส่คลุมใส่เดินห้าง หรือว่าใครมีทริปจะไปเที่ยวที่อากาศเย็นๆอ่ะ เอาไปใส่คลุมน่ารักมาก ช่วงนี้กำลังมาด้วยพวกเสื้อไหมพรม เสื้อคาร์ดิแกนแบบนี้ เอาไปใส่คลุมกับตัวในที่เป็นสีสดๆ หรือว่าจะใส่แบบคุมโทนก็น่ารักทุกคน ราคาดีด้วยตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเสื้อเชิ้ตตัวนี้สีน่ารักมากๆทุกคน อันนี้เขาชื่อสี Butter นะคะ เป็นทรง oversize แล้วเขาก็จะมีเชือกให้ผูกด้านหลังแบบนี้ เป็นแบบโชว์หลังนิดนึงกรุบกริบ ผ้าเขาเนื้อดีด้วยอะทุกคน เป็นผ้าแบบลื่นๆอะ แล้วก็เห็นที่ร้านเขาบอกว่าถ้าเกิดซักแล้วสะบัดตากดีๆอะแทบจะไม่ต้องรีดเลย แล้วก็เลยแบบอุ๊ยจริงเปล่ารีบกดซื้อมาเลย เพราะว่าขี้เกียจรีดผ้า แล้วเอาไปใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแบบเปิดโชว์หลังก็สวย หรือว่าใครจะไปใส่เป็นเสื้อคลุมก็น่ารักนะ คือแค่สีเขาก็น่ารักแล้วอะทุกคน เป็นสีที่แบบนวลมากชอบ อันนี้เสื้อยืดของร้าน Stylish Shop ที่เราซื้อเสื้อยืดกับเขาประจำเลยทุกคน ลายเนี้ยคือหมดสต็อกไปนานมาก แล้วเราก็รอกดได้มาแล้ว เป็นลายน้องหมาลายจุดแบบนี้ เราชอบที่เขาสกรีนบนเสื้อยืดสีเทาเข้มๆแบบเนี้ย มันก็จะได้ feel เหมือนแบบเสื้อยืดวินเทจหน่อยเนาะ ตัวนี้จะเป็น oversize แบบ oversize จริงๆเลยนะทุกคน พอใส่ขึ้นมาก็คือตัวจะค่อนข้างใหญ่เลยถ้าเทียบกับตัวอื่นๆในร้านเขาที่เราเคยซื้อมา ใส่ขึ้นมาก็จะได้ลุคแบบเท่ๆเลย ตัวนี้เป็นเสื้อยืดอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ร้านประจำของเราเหมือนกัน ช็อปกับเขาบ่อยมาก ร้าน Choose Dress นี่ตัวนี้จะเป็นลายขนมปังนะคะ อุ๊ยผ้าดีอ่ะ ผ้านิ่มอ่ะ รู้สึกว่าเขามีสามสีนะคะ มีขาว มีครีม แล้วก็มีฟ้า แต่ว่าเราลองเลือกสีฟ้ามาใส่ดูบ้าง เพราะยังไม่เคยมีเสื้อยืดสีฟ้านะ แล้วก็เห็นว่าลายสกรีนอันนี้เขาอยู่กับสีฟ้าก็น่ารักดีด้วย ด้านหลังจะเป็นแบบเรียบๆไม่มีลายนะคะ ของจริงคือแบบน่ารักกว่าที่คิดอ่ะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท อุ๊ย เรากดซื้อเสื้อคาร์ดิแกนใหม่อีกตัวหนึ่งนี่นา นี้เป็นของร้าน ซี พี เจ Girl อันนี้จะเป็นทรงแบบ crop crop นะคะ กระดุมหน้าแล้วก็คอเหลี่ยม คอเหลี่ยมแบบนี้ดีนะทุกคน เวลาเราใส่ขึ้นมาเขาก็จะเปิดตรงช่วงคอเรา ก็จะดูเพรียวมากขึ้น ผ้าเป็นไหมพรมแบบเส้นเล็กนุ่มๆเลยทุกคน เขามีหลายสีนะคะ อันนี้เราเลือกสีฟ้ามา สงสัยช่วงนี้ชอบสีฟ้าแน่เลยอะเสื้อตัวเมื่อกี้ก็สีฟ้า เอาไปใส่คลุมก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นคาร์ดิแกน crop แบบนี้เลยก็ได้ น่ารัก ต่อไปเรามาดูกางเกงกันบ้างดีกว่าทุกคน อันนี้เป็นของร้าน House of Molly นะคะ เป็นกางเกงทรงกระบอกค่ะ ตรงๆเลย มี detail ผ่าที่ปลายขาด้านข้างสองข้างนะคะ แล้วก็ผ้าเขาก็จะเป็นแบบที่ไม่ได้หนาไม่ได้บางจนเกินไป เวลาใส่ก็ยังเป็นทรงอยู่นะคะ มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะสองข้างเลย เราว่าทรงกางเกงเขาดีเลยอะทุกคน แล้วก็แบบตัดเย็บดีด้วย ตัวต่อไปอันนี้จะเป็นเสื้อกล้ามทรง crop นะคะทุกคน ตัวนี้คิดมาไว้แล้วว่าจะไว้ใส่กับกางเกงตัวสีน้ำตาลตัวเมื่อกี้เอาใส่ไปเที่ยวนะคะ ก็เลยซื้อมาใส่คู่กัน เป็นงานถักที่มีความหนาแล้วก็มีน้ำหนักนะคะ แต่ว่าก็จะมีความโปร่งอยู่นะนี่ ตัวนี้ถ้าเอาไปใส่น่าจะต้องใส่กับตัวในที่เป็นสีดำเนาะ เวลาโปร่งขึ้นมาก็จะได้ไม่โป๊มาก น่ารักทุกคน อันนี้เป็นลายถักที่น่ารักมาก เราชอบ เขามีผ้าคาดหัวที่เป็นลายถักลายเดียวกันด้วยนะ เดี๋ยวเราว่าเราจะไปซื้อมาใส่จับคู่กัน คิดว่าน่าจะต้องน่ารักมากๆแน่เลยถ้าใส่เป็นเซตอะ กางเกงยีนร้านนี้เราเห็นรูปของที่ร้านเรารู้สึกว่าวิทรงสวยนะ เป็นขาสั้นแบบไม่สั้นมาก เราก็เลยสั่งมานะคะ อุ๊ย ทรงดีจริงด้วย เป็นเหมือนแบบในรูปที่เห็นนางแบบเขาใส่นะคะ คือจะเป็นขาสั้นที่ไม่สั้นมากอะทุกคน เขามีสองสีนะ มีสีอ่อนด้วย แต่อันนี้เราเลือกเป็นสีเข้มมา สียีนก็สวยทุกคน แล้วผ้าก็จะเป็นแบบผ้ายีนที่ไม่แข็งอะเป็นทรงแบบเอวสูง แล้วก็ตรงช่วงขาเขาก็จะปล่อยๆแบบนี้ มันก็จะไม่รัดต้นขาเราอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นปลายรุ่ยๆ อุ๊ยชอบอ่ะ อันนี้สีสวย แล้วก็ทรงดี เป็นแบบที่เรากำลังตามหาเลย ยังมีเสื้ออีกหลายตัวมากเลยค่ะทุกคน มาลุยกันต่อนะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อทรงเหมือนแบบหลวมๆหน่อย มีจับจีบตรงช่วงใต้อก แล้วก็ตรงแขนก็จะมี detail เป็นแขนพองๆแบบนี้ แล้วว่าอันเนี้ยถ้าไปใส่ก็คือใส่กับท่อนล่างเป็นแบบสีครีมครีมให้ดูเป็นโทนเหมือนแบบ clean clean เป็นสาวมินิมอลอ่ะ น่ารักทุกคน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจากร้านเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นทรงแบบพอดีตัว ผ้าแบบนี้ใส่สบายแน่นอนทุกคน เขาเป็นผ้าแบบลื่นๆเด้งๆ แล้วก็ยืดได้เยอะอะ เป็นทรงคอกลมมีกระดุมด้านหน้าแบบนี้นะคะ สีคือนวลมาก เป็นสีแบบไข่ไก่น่ารักมากเลย มีเสื้อยืดมาแกะให้ดูอีกค่ะทุกคน ร้านนี้ก็เสื้อยืดลายน่ารักมาก นี่มีสองตัวเลย อันนี้เลือกเป็นเสื้อยืดแบบที่เป็นลายปักมาบ้างนะคะ นี่อันนี้ตัวแรก Note to myself เขาเป็นลายปักแบบนี้นะคะทุกคน น่ารักมากเลย ผ้าคือเป็นคอตตอนอย่างดีเลยอะ จับไปนี่รู้เลยว่าผ้าดี อันนี้ก็เป็นเสื้อทรง oversize เหมือนกันนะคะทุกคน คือช่วงนี้พอคนอยู่บ้าน work from home อะ เสื้อยืดก็คือขายดีมากเลยเนาะ เพราะว่าเอามาใส่อยู่บ้าน หรือว่าใส่ออกไปข้างนอกก็ยังได้ มันแบบใส่สบายๆอะ ลายปักอันนี้ก็จะแบบเรียบๆหน่อยใส่ง่าย แมทช์ง่ายเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลายนี้นะคะทุกคน สีก็จะสดใสขึ้นมาหน่อยเนาะ ลายนี้น่ารักอะเราชอบ ของร้าน White Balance บี เค เค นะคะ เขาทำเสื้อยืดดีอะผ้าดีทรงดี แล้วก็ลายปักแบบดีมากเลย อันนี้เดี๋ยวว่าจะไปใส่กับหมวกที่เป็นสีสี แล้วก็ไป match ให้ดูเป็นลุคแบบสดใสสีน่ารักไปเลย อันนี้เป็นตุ้มหูนะคะทุกคนของร้าน Time to Shine หรูหราดูแพงในราคาแบบหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นทุกคน เขามีให้เลือกหลายแบบเลยนะ อย่างอันนี้ที่เป็นแบบห่วงก็คือจะมีแบบนี้ มีทั้งห่วงเล็กห่วงใหญ่ แล้วก็วัสดุของร้านเขาโอเคด้วยนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็แข็งแรง หรือว่าถ้าเกิดใครชอบแบบมีมุกอันนี้ก็สวยนะ เราเข้าไปส่องเรทราคามาเขาอยู่ที่แบบเริ่มต้น แปดสิบห้า บาทอะทุกคนราคาดีมาก แล้วก็เขายังฝากโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมาจากช่องเราลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกออเดอร์ ทุกคนลองเข้าไปดูได้ แล้วว่าแบบของเขามันคลาสสิก แล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆค่ะ มีตุ้มหูแล้วก็ต้องมีสร้อยเนาะเพื่อการ complete look อุ๊ย อันนี้สวยมากเลยอะทุกคน เป็นสร้อยเส้นเล็กๆสีทองแบบนี้ แล้วก็มีจี้เป็นรูปดาวเสาร์นะคะ คือไม่มีอะไรจะบอกนอกจากสวยมากจริงๆ อันนี้เราชอบมากเราเชียร์นะ ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดอีกแล้ว คือช่วงนี้เราอินกับเสื้อยืดมากจริงๆอ่ะ เพราะว่าเราได้ใส่อยู่บ้านบ่อยด้วยแหละ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาเป็นเสื้อยืดที่มีคอนเซปต์ที่ดีมาก คือเขาจะหักรายได้จากการขายเสื้อ หนึ่งตัว สามสิบ บาทอะ เอาไปสมทบทุนซื้อของเล่นให้น้องๆด้วยนะ ก็เหมือนเราซื้อเสื้อเราได้ทำบุญไปด้วย ดีมากเลยทุกคน ลายเสื้อร้านเขาก็น่ารักด้วยนะคะ เราชอบที่เป็นลายอัปปาก้าสีน้ำเงินอยู่บนพื้นสีครีมแบบนี้ แล้วผ้าก็นิ่มด้วยนะทุกคน ดีมากเลยอ่ะทุกคนอันนี้ก็กำลังมานะคะ กางเกงที่เป็นผ้ายืดแล้วก็ทำเป็นผ้าร่องแบบนี้ คือช่วงเอวเขาจะเป็นยางยืดแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบใส่สบายแล้วก็ยืดได้เยอะด้วย เป็นทรงขากระบอกนะคะ แล้วก็ตรงช่วงปลายเขาจะทำเป็นบานออกนิดนึง คือถ้าเกิดว่าใครขาค่อนข้างยาวกางเกงของร้านนี้โอเคเลยนะ คือเราใส่ขึ้นมาแล้วแบบไม่ลอยไม่เต๋อ ต่อไปจะเป็นแก๊งเสื้อตัวในเหมือนที่เราใส่อยู่อันนี้นะคะ อันนี้มาจากร้านเดียวกันก็คือนี่เป็นร้านใน Shopee นะคะทุกคน เรามีสีฟ้าแล้ว แล้วก็ชอบมากก็เลยไปสั่งมาอีกสองสีเพิ่มนะ อันนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะ แล้วก็อันนี้สีโอโรส ใส่สบายมากทุกคน ตัวละหกสิบเก้าบาท เขาทำซับในมาให้ข้างในด้วยนะคะ แบบครึ่งตัวแบบนี้ ผ้าก็จะเป็นแบบผ้าร่องๆแบบนี้ค่ะ เอาไปใส่ไว้ตัวใน แล้วก็สลับสีตัวในตัวนอกไปเรื่อยๆทุกคน เวลาแต่งตัวแล้วว่าสนุกดีนะ เสื้อตัวในมีอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนนี่ตัวนี้เป็นสายเดี่ยวมีฟองน้ำมาให้เลยค่ะทุกคน คิดว่าน่าจะใส่เป็นบราได้ด้วยแหละ ตรงช่วงตัวก็จะเป็นแบบสม็อกเข้ารูปไปกับตัวเราเลยค่ะ ดีเทลแบบฟุ้งฟริ้งเนาะตัวเนี้ยมีแบบลูกไม้อะไรแบบนี้ด้วย เสื้อแบบนี้เรามีเยอะมากเลยทุกคน เราจะชอบเอาไปใส่ไว้เป็นตัวใน แล้วก็หาเสื้อคลุมมา match กัน คือรู้สึกว่าพอใส่เป็นสองชั้นแล้วมันดูมี layer ดูมีอะไรดีอะตัวนี้เป็นกางเกงยีนทรงขากระบอกนะคะทุกคน เราชอบกิมมิคที่แบบฝั่งหนึ่งสีขาวฝั่งหนึ่งสีดำเป็น two-tone แบบนี้ แล้วก็ตรงข้างหน้าเขาก็จะทำเป็นซิปเอียงๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็เป็น two-tone เหมือนกัน ผ้ายีนเขาจะเป็นแบบบางๆไม่แข็งนะทุกคน ก็คิดว่าใส่ขึ้นมาน่าจะแบบลุกนั่งสบายเลยแหละ เราชอบอะรู้สึกว่าใส่ขึ้นมาจะต้องดูมีอะไรแน่นอน มันเก๋เนาะ ตัวนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์นะทุกคนนี่เป็นทรง oversize แบบนี้นะ ผ้าไหมพรมเขาก็จะเป็นแบบบางๆ ไม่ใช่เป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะ อันนี้ก็คือใส่ในไทยได้แหละ สีเขาน่ารักจังเลยอ่ะ เป็นสีฟ้าแล้วก็สีครีมอยู่ด้วยกันแบบนี้เนาะ เอาไปใส่กับเสื้อเชิ้ตแล้วก็โชว์ปกเสื้อเชิ้ตเอาไว้อ่ะทุกคนเป็น feel เหมือนแบบนักเรียนนอกอ่ะ หรือว่าจะไปใส่เดี่ยวๆก็ได้ ตัวนี้น่ารักมากเลย ตัวนี้จะเป็นเชิ้ตผ้าโปร่งๆหน่อยนะทุกคน แล้วก็มีลายทางที่ผ้าแบบนี้นะ เราจะเอามาไว้ใส่กับเสื้อตัวในแบบที่เราใส่อยู่อันนี้แหละทุกคน ก็คือใส่คลุมทับไปเลย หรือว่าถ้าเกิดใครมีทริปจะไปเที่ยวทะเลอ่ะ เอาไปใส่คลุมชุดว่ายน้ำก็ได้นะทุกคน เพราะว่าผ้าเขาจะมีความโปร่งๆนิดนึงแบบนี้ เวลาเราไปใส่ก็คือแบบ อุ๊ย เห็นชุดว่ายน้ำนิดหน่อย เซ็กซี่เบาๆ อันนี้เป็นกระเป๋าที่เราแบบ pre-order มาแล้วมันน่ารักมากๆนี่ทุกคนดูสิ สีเขาน่ารักมากๆเลยเนาะ อันนี้เราสั่งมาชื่อสี Butter นะคะ แล้วหนังเขาจะเป็นแบบนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้ด้วยอะ เราชอบสัมผัสของหนังเขาที่มันนิ่มๆแบบนี้มากเลยอะ เอามาถือเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะสะพายไหล่สะพาย cross body ได้หมดเลย มีช่องด้านหลังหนึ่งช่องตรงนี้นะคะ ก็เอาไว้ใส่พวกบัตรหรือว่าของที่เราหยิบบ่อยๆเนาะ แล้วก็จะมีช่องกลางตรงนี้อีกช่องนึง เอาไว้ใส่ของทั่วไป คิดว่าน่าจะจุใส่ของได้ครบอยู่นะทุกคน เพราะว่าช่องค่อนข้างใหญ่เลยน่ารักมากจริงๆอ่ะทุกคนใบเนี้ยเชียร์เลย ตอนเราได้สีนี้มาเราก็แบบ อุ๊ย หรือจะต้องมีสีอื่นด้วย เพราะว่าสีอื่นของร้านเขาก็น่ารักนะ ตอนเลือกก็คือแบบเลือกยากมาก มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้ของ Estra คือเราอ่ะมีใบใหญ่ของแบรนด์เขาอยู่แล้วแหละ แล้วรู้สึกว่าต้องมีใบเล็กอีกใบหนึ่ง เพราะว่าชอบมาก อันนี้ก็จะไว้แบบวันที่ออกไปข้างนอกวันที่ของไม่เยอะหรือไม่ได้พกคอมอ่ะ อันนี้เป็นสี Honey and Cream สีแบบนี้ก็คือ match ง่ายใส่ง่ายแน่นอนเนาะทุกคน อะไหล่เขาจะเป็นสีทองทองนะ แล้วจะบอกว่ากระเป๋าแบรนด์เนี้ยคือเป็นรอยยากมากทุกคน เวลาไปใช้คือใช้ได้แบบสมบุกสมบันเลย ไม่ต้องคอยระวังว่ากระเป๋าจะเลอะไหม จะเป็นรอยขีดข่วนหรือเปล่า ชอบมาก ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้เรามาดูของแต่งบ้านกันมั่งทุกคน อันนี้ก็คือที่ใส่ทิชชู่นะคะทุกคน มีความแบบป้อมๆอ้วนๆน่ารักดีเนาะ เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดู นี่เป็นแบบโค้งๆมนๆแบบนี้ แล้วก็มีปุ่มให้กดตรงนี้สองข้าง เวลาที่เราจะกดใส่ทิชชู่เนาะ เอาไปตั้งไว้บนโต๊ะในบ้านก็จะดูแบบเรียบๆมินิมอลเข้ากับบ้านได้ง่าย ดูไปดูมานี้ก็เหมือนเครื่องปิ้งขนมปังอยู่ไหม แล้วก็มีอีกอันนึงทุกคน อันนี้ก็เป็นของแต่งห้องเหมือนกันของร้าน Calling Brown นะคะ อันนี้เป็นดอกป๊อปปี้ที่เอาไว้แต่งห้องอ่ะทุกคน คือเราอ่ะมีสีขาวอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออได้ใช้บ่อยดี ก็เลยซื้ออีกสีนึงเอาไว้เผื่อว่าสลับกันถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย เวลาเราเอาไปใช้เราก็จะชอบตัดเป็นก้านหนึ่งหรือสองก้านปักในแจกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปักไปหมดแบบเนี้ย เราจะรู้สึกว่ามันแน่นแจกันของเราไปนิดนึง เพราะว่าแจกันที่เรามีมีแต่ขนาดอันเล็กๆ ที่ใบเขาทำเป็น texture ขนๆแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ดอกเขาก็สวยดีค่ะทุกคน มีสีอื่นด้วยนะ สีชมพูเราก็ว่าสวย สุดท้ายแล้วทุกคน อันนี้ก็คือเรากำลังจะเข้าสู่วงการม้วนผมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาผมเราอยากโศกใช่ไหม เราก็จะไม่ค่อยได้ม้วนผมเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าอยากฝึกม้วนผมให้เป็น แล้วก็อยากให้ผมมันเป็นลอนชัดมากขึ้นอ่ะ อันนี้เป็นแกนแบบ สามสิบสอง มิลนะคะ ก็จะเป็นลอนแบบคลายๆ ลอนเป็นธรรมชาติหน่อย เท่าที่ดูรีวิวอ่ะก็ดูใช้งานง่ายนะทุกคน วัสดุดูโอเคเลยนี่ ปรับความร้อนได้ตรงนี้ สอง ระดับ ในกล่องก็จะมีแถมกิฟต์กับหวี แล้วก็มีวิธีใช้มาให้ด้วย อันนี้ต้องลองนะว่าม้วนออกมาแล้วจะเป็นไง เดี๋ยวเราลองเลย นี่ ได้อยู่ไหมทุกคน อันนี้เป็นช่อแรกนะ ลอนใหญ่ๆ คล้ายๆเป็นธรรมชาติดีนะ
โอเคค่ะ หมดแล้วของที่เอามาแกะแล้วก็เหอะให้ดูวันนี้นะ เป็นไงบ้างเยอะไหม เราว่าเยอะอยู่นะ ก็ใครชอบชิ้นไหนก็เหมือนเดิมเลยนะ เราใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย